สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องใบเฟิร์นพารวยนะคะ เมื่อนี้นะคะจะเป็น อ่า คลิปเสียง อ่าอีสานนะคะ คลิปเสียงที่เว้าภาษาอีสานพื้นบ้านนะคะ ขออนุญาตเว้าภาษาพื้นบ้านนะคะ เพื่อเป็นการสะดวก ในการนำเสนอนะคะ คลิปฮานอยปกตินะคะได้เดินต่อมาสองงวดแล้วนะคะ อ่าใส่จริงกับวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนหกสี่นะคะ วันที่สิบสองก็ เป็นงวดที่สองนะคะ แล้วก็เดินต่อนะคะสำหรับสูตรสองตัวเด่นนะคะ อ่าสูตรที่สองได้หลุดไปแล้วนะคะ ถ้ายังติดตามอยู่ก็ลองเข้ามาเบิ่งดูดูนะคะว่า วันที่สิบสาม อ่าจะเดินต่ออีกบ่เนาะจ้ะ สองตัวเด่นวันที่สิบสามมิถุนายนหกสี่ให้ศูนย์กับเจ็ดนะคะ สูตรที่สองให้ห้ากับหกถ้า ยังมักสูตรนี้อยู่ก็ลองเอามาจับวินกันเบิ่งเนาะจ้าอาจสิได้สองตัวเด่นบนล่างก็เป็นไปได้ ถ้าเอามาจับกันก็สิได้ศูนย์ห้าศูนย์หก เจ็ดห้าเจ็ดหกแล้วก็ตัวมันเองคือศูนย์เจ็ดกับห้าหกนะจ๊ะ อย่าลืมเอามาเบิ่นด้วยนะคะ เป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด นะคะ มื้อนี้ก็ได้หาหาไปเนาะจ้ะเพราะว่ามันออกเบิ่นเนาะ อ่า สำหรับอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่น้องใบเฟิร์นได้ลองคำนวณเบิ่งเป็นสองตัวเด่นบนล่าง อ่า วันที่สิบเอ็ดนะคะ ได้อยู่สองสี่หกหกหาง อ่า มันออก มันออกสามสี่แปดศูนย์สองนะคะ เข่าตัวตรงและตัวกลับนะคะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง วันที่สิบสองนะคะ มันออกสองแปดสามข้างล่างห้าห้า อ่า มันเข่าตัวตรงนะคะแปดสาม ส่วนวันที่สิบสามมิถุนายนหกสี่นี่นะคะ ก็ได้แปดหางนะคะ มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นะคะ ซึ่งมันมีตัวที่ว่าไปตรงกับ อ่า สูตรที่สองนะคะ เป็นตัว ห้าเจ็ด ห้าศูนย์นะ ห้าเจ็ดห้าศูนย์นะคะ ที่ ที่ไปชนกันกับ อ่าสองตัวเด่นเอามาจับกันนะ อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่า มันเอามาจับวินกันได้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีจากตัวเลขนี้นะคะ เฮงๆ ปังๆ ทุกๆวัน ขอให้แนวทางนี้นะคะ เดินต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ